ติ้งละครช่อง3อ้อมฟ้าโอบดิน บุพเพร้อยร้าย มาอัพข่าวเรตติ้งละครของทางช่อง3กันต่อค่ะ บุพเพร้อยร้ายและอ้อมฟ้าโอบดิน ซึ่งเป็นละครเย็นและละครหลังข่าวของทางช่อง3นั่นเองค่ะ ซึ่งออกอากาศไปเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ค่ะ มาเริ่มที่ละครเย็นกันก่อนเลยค่ะ กับละคร อ้อมฟ้าโอบดิน EP 15 ค่ะ การเป็นฮีโร่ของลุงขุนเขาที่คอยช่วยเหลืออาฟ้าของตะวันพาเรตติ้งละครอ้อมฟ้าโอบดิน EP 15 ไปที่ 2.7 ค่ะ ปังปังปังตามต่อละครหลังข่าวของทางช่อง3กันต่อเลยค่ะ กับละครเรื่องบุพเพร้อยร้ายค่ะ EP 6 ได้ว่าฉากฟินทั้งเรื่องเลยล่ะค่ะ กับละครบุพเพร้อยร้าย EP 6 พาเรตติ้งไปที่ 1.6 ค่ะ ตามต่อ EP 7 คืนนี้นะคะ ละครบุพเพร้อยร้าย และตาม EP 16 ของละครอ้อมฟ้าโอบดินกันด้วยค่ะ ละครของทางช่อง 3 จะมาอัพข่าวเรตติ้งของละครไว้ใน EP ต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ